สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับกับผมเองบาวาที่กับพา เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านนะครับเขามาฟาร์มถือเป็นอีกฟาร์มหนึ่งนะครับที่อยากจะนำเสนอผ้าพี่ผ้าน้องนะสำหรับผู้รักในการเลี้ยงงัวโดยเฉพาะสายพัฒนางัวต้นน้ำงัวเนื้อนะครับผมหรือว่างัวขุนมั่นแสกขุนเนื้อแดงนะครับผมอยากพาพี่พาน้องมาเบิงถือเป็นอีกฟาร์มหนึ่งของโซนอีสานเฮาถือเป็นอีกแนวทางหนึ่งครับพี่น้องอยากพาพี่พาน้องมาเบิงมาพูดมาคุยมาเอาความรู้จากเพิ่นนะครับผมเดี๋ยวไปพูดคุยกับเพิ่นนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าแนะนำตัวจักหน่อยนะครับผม
ครับ ผมเชิดนะครับ สุวพัชร์ฟาร์มครับ
เฮ็ดฟาร์มนี่เริ่มมาโดนไหมครับเอาเข้ามาก่อน
เฮ็ดฟาร์มเดือนหน้านี่เข้าครบสองปีเต็มครับ
ครบสองปีเต็ม
ครับผม
แนวทางของฟาร์มหลักๆนะครับผมที่ที่เฮ็ดอยู่ตอนเนี้ยถือว่าเป็นหัวใจหลักที่เฮาอยากจะพัฒนานี่คือในทิศทางใดครับผม
ว่าสร้างไอ้โคเนื้อคุณภาพโดยการแก้ปัญหางัวต้นน้ำครับ
มีคำถามว่างัวต้นน้ำช่วงนี้หายากผลิตงัวต้นน้ำบางคนก็ใจออกนะครับผมใจออกหมายความว่าโลกมันหลายเนาะ
แม่นครับ
อ่าสำหรับที่ฟาร์มนี่ก็ถือว่าหลายพอสมควรจักโตครับทั้งหมดตอนในฟาร์มตอนนี้
สามร้อยยี่สิบห้าตัวครับ
สามร้อยยี่สิบห้าตัวเป็นงัวต้นน้ำพี่น้องงัวต้นน้ำคืออีหยังนะครับเดี๋ยวให้อธิบายจักหน่อยนะครับให้ขยายความให้พี่น้องเขาฟังจักหน่อยครับว่างัวต้นน้ำคืออะไร
วัวต้นน้ำก็คืองัวที่ผลิตลูกครับ
นะครับ ครับผม
ครับผลิตลูกแล้วก็ เป็นผลิตลูกออกมาเพื่อจะส่งต่อในส่วนกลางน้ำที่จะเตรียมไปขุนต่ออีกครับ
ครับ จะเป็นแม่บอกแม่พันธุ์หรือเป็นตัวผู้ที่เอาไปขุนต่อเนาะ
แม่นครับ
เฮามีแม่พันธุ์ที่ดี
ครับ
นะครับผมเป็นแม่ต้นน้ำที่ดีหรือว่าแม่บอกที่ดีแล้วก็มีพ่อพันธุ์ที่ดีผสมออกมานะครับได้ลูกออกมาแล้วเฮาก็เอาไปต่อยอดในการขุนหรือไปเฮ็ดแม่บอกต่อไป
ครับ แม่น แม่นครับ
นะครับจะตั้งจากขุนแล้วเอาเขาลงเชือดอันนั้นมันมันคนละประเด็นเนาะมันก็จะเป็นกลางน้ำปลายน้ำไปอีกอันนี้อันนี้คือต้นน้ำ
แม่น อ่า แม่น ครับ
ที่ฟาร์มก็มีแนวทางไหนต่อครับหลังจากที่ไปต้นน้ำแล้วเกษตรกรที่ได้งัวจากเข้าไปนะครับแนวทาง
ครับ เกษตรกรดึงว่าจะเข้าไปถ้าเลี้ยงเสร็จแล้วเนี่ยพอได้งัวต้นน้ำที่ดีปุ๊บเนี่ยเขาก็รับซื้อกลับมาเพื่อจะผลิตงัวกลางน้ำต่อไปอีกในส่วนของเขาอีกที่หนึ่งครับ
ครับ ครับผม ครับผม
แล้วก็ส่งต่อไปในส่วนของปลายน้ำต่ออีก เพื่อให้ทั้งระบบตั้งแต่ต้นน้ำมีคุณภาพแล้วเขาก็มาเฮ็ดกลางน้ำปลายน้ำต่ออีกจนถึงส่งถึงเมื่อผู้บริโภคที่ต้องการที่เนื้อที่มีคุณภาพ
เอา ครับ
สามารถตรวจสอบได้ตั้งแต่งัวแม่พันธุ์เกิดจากพ่อใดแม่ใดลูกออกมา
ครับ ครับ
เลี้ยงแบบใดจนไปถึง เขาโรงเชือดจนไปถึงไอ้มือ มือผู้บริโภคได้ครับ
ครับผมที่ฟาร์มนี่นะครับผมมาตรฐานของฟาร์มผ่านการรับรองจากปศุสัตว์หรือยังครับผม
พลาดละครับครับ
นะครับกี่มาตรฐานทุกอย่างให้พี่น้องสบายใจได้ครับพี่น้องในเรื่องของการดูแล
ครับ ครับ
ตั้งแต่งัวเขามาฟาร์มแล้วก็จนถึงส่งออกหาเกษตรกรกระบวนการทุกอย่างผ่านการรับรองกรมปศุสัตว์แล้วเนาะ
ครับผม ปศุสัตว์มาตรฐานไอ้
นะครับว่าเฮาเฮ็ด
จี เอ พี
เพิ่นบอกว่าเพิ่นเคลมได้ว่าเพิ่นไผเอางัวนำเพิ่นไปเลี้ยงที่ติดท้องแล้วนะครับผมเพิ่นจะรับซื้อกิโลละสองร้อยครับพี่น้อง
แม่น
หลายท่านบอกว่าเลี้ยงงัวเนื้อเราไปขายตลาดมันก็ได้บ่ต่างจากลูกผสมบรามันไทยบ้านตรงนี้นะ
ครับ
นะครับตีราคาก็บ่เห็นต่างกันหลายแต่เพิ่นว่าอยู่นี่ขาดได้จากเพิ่นไปหรือว่าเพิ่นผสมติดท้องเอาไปเลี้ยงรับซื้อขึ้นนะพี่น้องโลละสองร้อยบาทครับพี่น้องเพิ่นการันตีให้ยานุ่มนะครับอายุหนึ่งปีขึ้น
ครับ ครับ
นะครับผมเดี๋ยวไปฟังว่าที่ไปที่มาของเพิ่นนะครับอยากจะเข้าร่วมกับเพิ่นนะครับไปจังไดมาจังไดเดี๋ยวไปพูดคุยนำกันครับผมอ่าครับผมเดี๋ยวเฮากลับมา สอบถามพูดคุยรายละเอียดนะครับสำหรับแนวทางของฟาร์มที่เพิ่นได้วางแนวทางไว้นะครับที่พัฒนาฟาร์มแล้วก็เพื่อเกษตรกรโดยแท้จริงอย่างหนึ่งก็คือเพิ่นจะเป็นเขาเรียกว่าฟ้าฟันนะครับหอดไปเอาหัวจากเมืองนอกนะครับเขามาเป็นแม่พื้นฐานแม่แม่บอกให้สำหรับเกษตรกรที่อยากจะเฮ็ดแต่ว่าบ่มีไผสินำเขามาให้
ครับ
เฮ็ดเป็นวัวพื้นฐานที่คุณภาพดีวัวลูกผสมที่นำเขามานะครับตอนนี้มีจักโตทั้งหมดครับ
ตอนนี้ถ้าลูกผสมในส่วนของลูกผสมยุโรปยังเข้ามาล่าสุดนี่ร้อยตัวครับ
ร้อยโตเนาะ
ครับ
นะครับเป้าหมายของเขาคือ จักโตที่จะนำเขามาเรื่อยๆ
เอ่อนำเข้ามาเนี่ยร้อยห้าสิบตัวปีนี้ครับครับเพิ่มอีก
ร้อยห้าสิบโตนะครับ อ่าตอนนี้จะเป็นน้ำเขานี่สายพันธุกรรมคือสายพันธุกรรมใดครับ
สายพันธุกรรมลูกผสมยุโรปว่าจะเป็นลูกช็อตฮอนเด้าบีบครับ
ครับผมก็ถือว่าเป็นงัวที่อยู่กับเมืองหอนบ้านเฮาได้
แมนแมน
อ่านะครับเป็นเหมาะกับอากาศซึ่งตัวหน้าก็เป็นลูกผสมยุโรปที่เหมาะกับอากาศบ้านเฮา
ครับผม ครับ
นะครับตอนนี้ก็เข้ามาแล้วร้อยตัวครับพี่น้องนะครับอันนี้แนวทางของเพิ่น คำว่าสองร้อยที่นี่นะครับโลละสองร้อยอธิบายขยายความจังหน่อยในคำว่าโลละสองร้อยแนวทางในการที่เกษตรกรอยากจะเข้ามาร่วมมือหรือว่ามาร่วมทีมนำครับผม
โลสองร้อยหมายว่าอ่ารับรับงัวแม่พื้นฐานจากนี้ไปเหมือนว่า
ครับ
รับงัวตั้งทองว่าเฮาสิไปเฮ็ดทองให้โดยผสมกับพอบีฟมาสเตอร์ที่นำเข้าจากอเมริกาของเฮาเองครับผสมตั้งทองแล้วเฮารับประกันด้วยผลการตรวจอุลตราซาวด์นะฮะเกษตรกรรับไปเลี้ยง
ครับ ครับ ครับ
นะครับแล้วก็พออายุได้ประมาณ บ่เกินปีหนึ่งส่งลูกกลับขึ้นมาที่ฟาร์มเนี่ยราคาโลละสองร้อยบาทถ้าเพศแม่เพศเมียครับครับ
ครับ อ่าครับเพศผู้ละครับ
เพศผู้เนี่ยมาโลละร้อยครับ
โลละร้อยเนาะ
ครับ
นะครับอันนี้คือเอางัวที่ติดท้องจากฟาร์มเข้าไปแล้ว
ครับ
ทำการตรวจท้องให้ยาให้หยังต่างๆก็คือวัวทุกตัวมีเบอร์ที่หู
เรียบร้อย ครับมีโปรแกรมการให้วัคซีนมีโปรแกรมการรักมีมีประวัติการรักษาโรค
อ่ามี ครับ
มีโปรแกรมการให้วัคซีนทั้งหมดนะฮะ
ครับ อืม
แล้วก็ มีผลการตรวจอุลตราซาวด์เรียบร้อยยืนยันเรียบร้อยส่งมอบให้กับพร้อมกับมั่วที่ส่งมอบให้วันนั้นครับ
ครับผมเอาไปเลี้ยงก็ตกลูกมาเฮาก็ถ้ามีหมองได้ราคาการันตีได้หลายก็เฮาเฮาก็ต่อไปได้แต่ค่ะอยากกลับมาหาที่ฟาร์ม
<laughs> ครับ
ฟาร์มก็การันตีให้โลละสองร้อย
แม่นครับ
นะครับผมอันนี้ในส่วนของลูกผสมยุโรปที่นำเข้ามาร้อยก็โตตอนนี้นะครับพี่น้องอ่าประมาณร้อยโตตอนนี้ถ้าเป็นอีกส่วนหนึ่งที่เป็นชาโลเล่แหละครับผม
ครับ ครับ อีกชาโลเล่เนี่ยถ้าเกิดเป็นแม่ชาโลเล่ที่เป็นแม่ชาโลเล่ในเมืองไทยเนี่ยเลือดบ่เกินห้าสิบหรือเจ็ดสิบห้าเนี่ยเขาก็เฮ็ดตั้งต่อให้กันพอบีฟน้ำเขาจะมีกากันแต่ว่าราคารับซื้อกลับประกันราคาที่ร้อยสี่สิบบาท
ครับ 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 ร้อยสี่สิบบาทนะครับผม
ครับตัวผู้กับโลร้อยกันครับ
ครับผมอันนี้คือเกณฑ์ราคาครับพี่น้อง
ครับ
นะครับกับมีอยู่สองแบบให้เลือกนะครับ
ครับ
พี่น้องอยากได้ชาโลเล่ไปเลี้ยงราคาของแม่บอกอุ้มทองของชาโลเล่อาจจะราคาบ่ได้สูงเท่าน้ำเขายุโรปเนาะ
ครับ
แต่ว่าผลตอบแทนก็ต่างกันซึ่งร้อยสี่สิบกับสองร้อยครับพี่น้อง
ต่างกัน ครับ
นะครับคือเอาเขามา ขึ้นตาซังเลยครับพี่น้องขึ้นตาซังเลยนะครับผมอายุจักเดือนจักเดือนขึ้นตาซังกับตีราคากันไปเลย
แม่น ครับ ครับ
เริ่มซื้อที่อายุจักเดือนครับ
เริ่มซื้อกับอายุหลังยานมครับแต่บ่เกินหนึ่งปี
อ่าหลังหย่านมแต่ไม่เกินหนึ่งปี
ครับ
อ่าถ้าเกินหนึ่งปีนี่จังไหนครับผมให้กับทางออกกับเกษตรกร
การเกินหนึ่งปีเนี่ยหมายว่าเขา เขาอยากเอางัวมาบ่เกินหนึ่งปีเพราะเขาสิมาปรับกลางน้ำของเขาเองต่างหาก
ก็คือในอนาคตก็คือเขาก็จะขยายฟาร์มออกไป
แม่นครับ
ในส่วนของอ่าขุนขุนกลางน้ำอีก
กลางน้ำ กลางน้ำปลายน้ำต่ออีกครับ
อ่าปลายน้ำอีกไปรอหนึ่งก็คือตอนเนี้ยเขาก็เพิ่งเริ่มเนาะ
ครับ ครับ
ก็ถือว่าอยากให้เกษตรกรผู้กำลังมองหาแนวทางว่าอยู่กันได้เลี้ยงกันได้งัวนะครับแล้วก็งัวมันก็สามารถที่จะเลี้ยงเฮาได้
ครับ
นะครับก็ถือว่านำเขามาในส่วนหนึ่งนะครับฝากพี่ฝากน้องผู้กำลังอยากจะเข้ามาเข้าร่วมเนาะ
ครับ
นะครับตอนนี้พันธุกรรมที่เกษตรกรสามารถจะมาแบ่งไปได้มีสายพันธุ์ใดเนี่ยนอกเหนือจากลูกผสมยุโรปของกรุ๊ปร้อยตัวนี่
มีลูกผสมชาโรเล่ลูกผสมแบงกัสลูกผสมแองกัสนะฮะ
ครับผม
แล้วก็ที่ตั้งทองบีบทั้งหมดครับ
อ๋อตั้งทองบีบ
ครับ
พอยืนพื้นเฮาก็คือบีบมาเตอร์เนาะ
บีบมาเตอร์ที่เขานำเข้าอเมริกา
อ่าบ่ว่าเฮาจะผสมที่เป็นลูกผสมชาวบ้านเนาะ
ครับ
อ่าลูกกระทบก็ตามอ่าลูกผสมยุโรป
ครับ แมน
อ่าบีบแองกัสนะครับชาโลเล่
ครับ
นะครับจะเป็นพอบีบไปยังต่อพอบีบอันนี้ขยายความจังไรที่พี่น้องก็จะฟังแล้วก็ที่เอ๊ะเป็นมันบีบมันดีจังไหนนะครับผม
พอ บีบหมายว่ามันเป็นเนื้อที่บ่ต้องถึงไขมันแทรกหลายเป็นเป็นเป็นแดงเป็นเป็นเนื้อแดงนุ่มเป็นเนื้อที่ตอบโจทย์กับผู้บริโภคในอนาคตข้างหน้านี่เขาเอาเรื่องของอนาคตมาเว้า
ครับ อืม ครับ
ในสิ่งที่คือบีฟมาสเตอร์นี้มีพันธุกรรมที่ตอบโจทย์ตอบโจทย์รองรับในตลาดคือเอาเห็นในสิ่งที่
ครับ ครับ
ตลาดมีคือเป็น
ครับ
เขาเลี้ยงวัวแนวใหม่คือเลี้ยงวัวแบบต้องมีตลาดเลี้ยง
ครับ
ตลาดน้ำการเลี้ยงครับ
ครับผมเลี้ยงยากกว่าบีบ
บ่ครับง่ายง่ายง่ายก็บรามันหลาย
ครับผมง่ายกว่าชาโลเล่พร้อมบ่
ง่ายก็ชาโรเล่
อ่ะนะครับผม
นะฮะแต่ว่าทุกสายพันธุ์ดีเบิด
อ่า
แต่ขึ้นอยู่กับว่าเฮาเลี้ยงแล้วเขาเขาแบบใดแต่ว่าอยู่นี่เลี้ยงบีบแล้วก็ถือว่า ยิ่งเลี้ยงยิ่งหลงรัก
อืมโดยผมสังเกตเบื้องก็เงียบแต่เอานี่หนึ่งอ่ะตัดปัญหาคือความเงียบ
เออครับ <laughs> บ่ฮ้อง
บ่กระโตกโหกหากบ่ห้องบ่โวยวายครับพี่น้องหิวแล้วก็บ่โวยวาย
ครับครับ ฮะ ครับ
นะครับเอ่อสองก็คือการกินของเราก็คือถ้าที่ผมเคยไปเบิ่งในฟาร์มอื่นเพิ่นบอกว่าหญ้าเหลืออ่าที่เป็นแข็งๆหยังเราก็กินได้เบิดนะครับเราบ่ได้มากวาดทิ่มสุมไฟทิ่มนะครับอันนี้ก็มีอีกอย่างหนึ่ง
อันนี้กิน กินง่ายอยู่ง่าย
อ่ากินง่ายอยู่ง่ายนะครับ
ขอดง่ายโตเร็ว
คลอดง่ายน้ำนมดีพร้อมนี่เนาะเพิ่นว่า
น้ำนมดีครับน้ำนมดีครับ
อ่าน้ำน้ำนมดีแล้วรอบการเป็นสัตว์ของเพิ่นประมาณจักเดือน
ครับ อ่าสิบสี่เดือนเป็นสัตว์ครับ
สิบสี่เดือนเป็นสัตว์นี่แหละพี่น้องคันเฮาเลี้ยงลูกผสมก็สองปีขึ้นเนาะกว่าจะได้ผสม
แม่น ครับ
ลูกกันบ่ไก่ย่านมก็บ่ได้ผสมนะครับอ่านี่ก็
แล้วก็ เราอนาคตก็เป็นแม่ตัวรับที่ดี
เอานะครับผมผู้ใดสนใจเบอร์โทรติดต่อได้ก็ครับผม
ศูนย์แปดแปดครับ
ศูนย์แปดแปด
หกเจ็ดหนึ่ง
หกเจ็ดหนึ่ง
สี่หนึ่งห้าศูนย์ครับ
สี่หนึ่งห้าศูนย์นะครับผมสุวพัชร์ฟาร์มนะครับผมหมู่บ้านที่ที่ตั้งฟาร์มคือ
ครับ ครับ บ้านสะแก้ว
บ้านสระแก้ว
ตำบลสะแก้ว
ตำบลสระแก้ว
อำเภอเปือยน้อย
อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับพี่น้องนะครับมาเบิ่งหอดคอหอดฟาร์มเพิ่นซะก่อน
จังหวัดขอนแก่นครับ ครับ
นะครับเพิ่นเว้ากันยังบ่เห็นนะครับเอา
เอาบางตัวจริง
<laughs> เอาให้เพิ่นท่ายางเบิ่งอีกในคร่าวๆจักหน่อยนะครับเราพูดกันมานำแล้วบัดที่นี่หลายท่านก็ยังมีคำถามคาใจว่าตลาดเนื้อบ้านเฮานี่สิพากันกินลาบกินก้อยอยู่ตอนเนี้ยเราเราเกียร์ที่บอกว่าจะซื้อกันโลสองร้อยแล้วมันจะไปต่อจังไดนะครับ
ครับ ครับ อ๋อเนื้อสองร้อยเขาจะเป็นในส่วนของเนื้อแดงพรีเมียมครับ
ครับผม
ส่วนตลาดลาบควายเขามีอีกตลาดหนึ่งอยู่แล้วซึ่งเขามีพอพันรองรับพอพันหนึ่งในส่วนของตลาดข้างล่าง
อืม ครับ ครับ
แต่ส่วนตลาดเนื้อ เนื้อแดงพรีเมียมเนี่ยมีสองอย่าง
ครับ
ถ้าเป็นในโคมีชีวิตเขาก็เตรียมส่งออกถ้าเป็นโคในส่วนของในเมืองไทยเขาก็ทำเป็นตลาดเนื้อเนื้อแดงพรีเมียมไปถ้าเขาติดตาเป็นถ้าอยากได้เป็นไขมันแทรกเพิ่มเขาก็เพิ่มเติมในส่วนของพันธุกรรมที่ไขมันแทรกมาใส่หรือเป็นคอว่าขิวมาใส่ตามแผนงานที่เขาวางไว้
ครับ เอา ครับผม เอาทีนี้มีคำถามต่ออีกคือ ถ้าผมมีงัวที่เป็นบีฟหรือว่าเป็นชาโลเล่อยู่แล้ว อยากเข้ามาร่วมนำนะครับมีหลักเกณฑ์จังไดเนี่ยทั้งทั้งเรื่องตอนที่เอาเขามาร่วมได้ผลผลิตออกมาเฮาซอยเหลือหรือว่าเกื้อหนุนกันจังไดนะครับ
ฮะ ก็ ก็ในก็ในส่วนของตัวนี้เนี่ยเขาต้องการที่ให้ส่งเสริมเกษตรกรเนี่ยเลี้ยงแม่ต้นน้ำให้เยอะที่สุดบ่ว่าจะเป็นชาวบ้านที่มีแม่พันธุ์บราห์มันอยู่แล้วก็ใส่น้ำเชื้อบีฟมาสเตอร์เข้าไป
ครับ ครับ
ใส่แล้วก็มีลูกกลับมาก็เป็นสร้างเป็นในส่วนของกลุ่มกลางน้ำต่ออีกนะครับ
อืม
ในส่วนของผู้ใดบ่อยากเลี้ยงงัว
ครับ
แต่บ่มีแม่พันธุ์ที่ดีต้องบ่อยากไปหาแม่พันธุ์มองหาแม่พันธุ์ยากๆมาแล้วก็ย่านเฮ็ดท้องบ่ติดหรือจะไปเลี้ยงแนวทางไหนที่มีตลาดรองรับเอาเขามานี่เขาก็มีแม่พันธุ์พื้นฐานว่าจะเป็นลูกผสมชาโลเล่แบงกัดแองกัดแล้วก็ลูกผสมยุโรปเขาก็เฮ็ดท้องให้นะฮะแล้วท้องให้แล้วก็เกษตรกรก็รับงัวท้องไปเลย
ครับ ครับ อืม อืม ครับ
แล้วเลี้ยงแป๊บเดียวมันก็ได้ลูกกลับขึ้นมาก็เป็นแนวทางใหม่รุ่นต่อไปก็ใช้น้ำเชื้อผสมต่อไปอีกก็หมุนเวียนกลับมาอีกคือชาวบ้านเลี้ยงผลิตต้นน้ำอย่างเดียว
อืม ครับ อ๋อ
นะฮะแล้วก็ส่งมาให้ฟาร์มฟาร์มก็เฮ็ดในต่อไปอีกก็เป็นการที่เชื่อมโยงกัน
ครับ
แบ่งกันเฮ็ดแบ่งกันทำครับ
ครับผม เอาบัดที่นี่อ่าลักษณะการการเลี้ยงของเฮาเฮาก็เลี้ยงยืนยืนคอกเป็นหลักเนาะ
แบ่งกันเลี้ยง ยืนยืนคลองใช่ไหมครับพื้นที่ไม่จำกัด
อ่า อ่ายืนคอกเป็นหลักเอ่อ
แมน
ไรน้ำทงน้ำทามันอาจจะลำบากแน่เนาะ
แมน
เอานะครับเพื่อให้ได้กินอาหารเราก็ได้น้ำหนักที่ดีเฮาก็ต้องเฮ็ดคอก
ครับ ครับ
นะครับดูแลความสะอาดจักหน่อย
ครับ
เลี้ยงบ่หลายโตสี่โตห้าโตได้ลูกออกมาเฮาก็ส่งเข้ามาแม่ก็เอ่อผสมต่อไปนะครับลูกก็ส่งเข้ามาหาเฮาก็ได้ก็ถือว่าเป็นแนวทางร่วมกันซอยกันครับพี่น้องนะครับหลายๆคนเลี้ยงนะครับแล้วบัดที่นี่ผลตอบแทนเอาลองคำนวณคร่าวๆให้พี่น้องฟังจังหน่อยหลายท่านว่าให้ลองให้คำนวณผลตอบแทนกันนะว่าข่อยเอาไปเลี้ยงเราเจ้าสิว่าผ้าข่อยข่อยล่มข่อยจมไปอีหลีนะครับ
แมน ครับ แมนครับ ครับ ตลาดน้ำการเลี้ยง ครับ สมมติว่างัวรุ่นนี้ออกไปเนี่ยน้ำหนักหลังยานมเนี่ยระหว่างปีหนึ่งเนี่ยน้ำหนักก็ประมาณสักเกือบเกือบประมาณสามร้อย
ครับ
สามร้อยนิดๆเนี่ยฮะอันนั้นกิโลละสองร้อยก็ประมาณหกเจ็ดหมื่นประมาณนี้
ครับ อ่าประมาณหกเจ็ดหมื่น
ครับ
ซึ่งซื้อกันในตลาดผมก็เห็นซื้อกันสองหมื่นห้าบ่เกินสามหมื่นนะครับแต่ตอนนี้เขาขายงัวรุ่นยานมที่ที่อายุบ่เกินปีเนาะอ่าบ่เกินปีเขาสามารถที่จะขายได้เอ่อหกหมื่นจังซี่นะครับก็ถือว่า
แม่ แม่ ครับ ครับอยากให้เกษตรอยากให้เกษตรกรเนี่ยมีรายได้จากการเลี้ยงวัวเนี่ยมากขึ้น
ครับผม
เหนื่อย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 ทอเดิม
อ่า
เหนื่อยทอเก่านะฮะแต่ว่าผลตอบแทนมันสิมากกว่า
ครับผม
เป็นโอกาสทางเลือกใหม่ในการที่จะพัฒนาวงการบริษัทไทยให้มันมีรายได้เกษตรกรมีรายได้มากขึ้นก็ที่เลี้ยงวัวปัจจุบันเนี่ยอยู่
เอานะครับผมบ่ต้องห่วงเรื่องตลาดเพราะว่าเพิ่นก็คำนวณวางแผนมาให้แล้วขอให้มีงัวมาส่งเพิ่นนะครับเพิ่นว่าตอนนี้
ครับ แมน ตอนนี้บ่มีงัว
นะครับเห็นว่ามีโควตาออกไปต่างประเทศก็มีเนาะ
ครับ
อ่านะครับทีมของเพิ่นนะครับทีมกลุ่มของเพิ่นเนี่ย
เดือนละห้าร้อย
ที่เลี้ยงกันอยู่ในประเทศเนี่ยครับมีโควตาส่งออกนอกบ่ต้องกังวลเลยครับว่า
ครับ
มาขายในบ้านเฮามันสิไปขายใส่ไผที่กินนะครับผมส่งออกนะครับตอนนี้ขบวนรถไฟจีนมาฮอดลาวแล้วพี่น้องก็ขามหาเฮา
แม่นครับ
บ่ต้องห่วงครับขบวนเนี่ยเฮาส่งไปถึงจีนได้
ครับ
ซึ่งเป็นตลาดที่ใหญ่อันดับต้นๆของโลกนะครับถือว่าเป็น
แม่นบ่พอหรอกครับบ่พอกัน
ตลาดใหญ่อันดับหนึ่งของโลกก็ว่าไปได้นะครับผมขอให้มีของนะครับตอนนี้ถามคุณพี่เพิ่นแล้วบอกว่าทีมงานที่กำลังได้โควตาเข้ามาหางัวที่ผลิตออกมาเป็นเป็นงัวที่ขุนปลายน้ำที่จะส่งต่อไปนะครับบ่มีก็เลยเป็นทีมาว่าเฮาเอาความรู้ในเรื่องของงัวต้นน้ำซึ่งมีคนเฮ็ดหน่อย
ครับ
แล้วก็มีคนเฮ็ดเรารู้สึกว่าบางทีช่วงโรคระบาดมาเฮาก็สูญเสียหลายเนาะ
แม่นแม่น
นะครับแล้วก็เรื่องโรคเรื่องหยังเขามาหลายช่วง lumpy skin เมื่อกี้ก็ว่าต้นน้ำหลายท่านก็ถอดใจคือพอสมควรนะครับ
แม่นครับครับ
ถอดใจพอสมควร
ครับ
นะครับแต่ว่าดีก็ดีเป็นหนึ่งฟาร์มที่ยังยืนหยัดอยู่ได้ตั้งแต่สี่หาที่ผมมาตอนนี้เติบโตมากกว่าที่ผมเคยมารอบที่แล้วเกือบเท่าโตครับพี่น้องเกือบเท่าโตในพื้นที่จักไรครับทั้งหมด
ทั้งหมดนี่ถ้าเฮ็ดถ้าเฮ็ดฟาร์มจริงๆเนี่ยบ่ถึงยี่สิบไร่ฮะแต่ว่าเป้าหมายที่ผมกลับมาเฮ็ดฟาร์มเนี่ยหมายว่าถ้ามีพื้นที่ดินเกษตรกรหนึ่ง
อ่า
หนึ่งไร่เนี่ยเราจะทำยังไงให้มันได้รายได้หนึ่งล้านบาทต่อปี
ครับ อืม
ต่อพื้นที่หนึ่งไร่นั่นคือโจทย์ผมในการมาเฮ็ดพัฒนาบ้าน
ครับผม เอานะครับผมอันนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งคอนเทนต์ฝากไว้ครับพี่น้องอ่าใครอยากได้อ่างัวพันธุกรรมดีๆที่เพิ่นผสมติดทองนะครับผมรับซื้อขึ้นโลสองร้อยนะครับผมเพิ่นการันตีให้เซ็นสัญญาไผบ่เสียเซ็นสัญญาเอาเลย
ครับ มาฮะ
นะครับผม
ครับ
เอานะครับ
ผู้ใดอยากอยากจะกู้ธกสผู้ใดทำการแบบว่ามีตลาดรองรับทำ
ครับ
เอ็ม โอ ยู เนี่ยเขาก็พร้อมเซ็น เอ็ม โอ ยู รองรับเกษตรกรทุกระดับนะฮะบ่ว่าจะเลี้ยงโตหนึ่งสองโตหรือสิบโตหรือห้าสิบโตหรือร้อยโตเขาก็สามารถเซ็น
ครับ
เอ็ม โอ ยู ได้ครับ
ครับผมอ่ะเขามาพูดคุยทีมงานเพิ่นมีนะครับเอาคุยกับเจ้าของฟาร์มโดยตรงก็ได้นะครับผมเพื่อความสบายใจ
ครับ ฮะ
นะครับให้พี่น้องเข้ามาเยี่ยมชมก็ถือว่าเป็นอีกแนวทางเด้อพี่น้องหลายคนเลี้ยงไรยุ่นพงนั่งทา
อืม
นะครับขายแล้วบางเทื่อก็รู้สึกว่าขายแล้วรู้สึกว่าโดนเอาเปรียบหรือว่ากำไรมันบ่ได้อย่างที่เฮาเสียเวลาเลี้ยงเบิดมือเบิดเว้นบางคนก็ไปนอนเฝ้างัวเบิดมือเบิดเว้นนะครับ
ครับ
บางคนอาจจะต้องเสียสละเวลาเฮ็ดคอกเฮ็ดหยังแค่เฝ้าแค่คอกว่าต้องไปลงทงลงทา
เออ
ซุมื้อหน้าไผผู้ใดก็แพงนะครับเอาไปเลี้ยงทุกมื้อนี่หน้าไผผู้ใดก็แพงครับพี่น้องล้อมหัวไปเบิดนะครับผม
แม่น เออ
แล้วเป็นเรื่องเป็นเล่ากันแต่ว่าเฮาก็มาลองมาปรับแนวคิดนะครับผมมาปรับทัศนคติในการเลี้ยงงัวต่างประเทศเขากับบ่ได้เลี้ยงไรทงคือเฮาอาจจะมีที่ฟาร์มใหญ่ในต่างประเทศอเมริกาออสเตรเลียอันนั้นคือเขาเป็นเจ้าของที่เองและเขาบ่ได้ไปเลี้ยงที่คนอื่น
แม่น แม่น
นะครับบ้านเฮามีพื้นที่หน่อยก็ปรับปรุง
ครับ ครับ
นะครับศักยภาพบ้านเฮาผมเชื่อได้ว่าไปได้อีกไกลเนาะครับผมเนาะตามที่เฮาสังเกตเบิ่งอีสานบ้านเฮานี่พื้นที่แล้วก็ทำเลแล้วก็เรื่องความอุดมสมบูรณ์
ครับ ครับ ปลูกหญ้า
แม่นครับ
ปลูกหญ้าแล้ว
ตอนนี้ทุกคนก็
ก็ลดต้นทุนในการเลี้ยง
แม่นครับ
เราก็สิเลี้ยงต้น
คันไผอยากสิเลี้ยงน้ำเพิ่นก็ช่วงนี้เกี่ยวหญ้าเก็บฟาง
ได้
ให้ฟ้าวเด้อพี่น้องนะครับเก็บไปเลยนะครับผมวางแผนเรื่องหญ้าเรื่องฟางไว้พ่อพร้อมแล้วมาเอางัวน้ำเพิ่นไปเลี้ยงทุกอย่างก็สิสบายขึ้นทุกอย่างนะครับผมเอาสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆนะครับผมใครที่สนใจกับเบอร์โทรที่อยู่ขึ้นข้อความให้เด้อครับพี่น้องที่สุวพัชร์ฟาร์ม
แม่น ครับ แม่นครับ ครับ ครับ
วันนี้เฮาก็เป็นสื่อกลางมานำเสนอให้ในคอนเทนต์เรื่องนี้นะครับแต่ว่าคลิปต่อไปก็ยังอยู่ที่ฟาร์มนี่แหละครับพี่น้องเดี๋ยวพามาเบิ่งแนวทางการเลี้ยงนะครับหลายท่านว่าพามาซื้อแล้วบอกวิธีเลี้ยงเนี่ยมันเลี้ยงจังใด
ครับ เออ
นะครับมันยากบ่เลี้ยงยาเรื่องอาหารนะครับต้องให้กินอีหยังแน่จังสิได้ ได้ตามเกณฑ์นะครับน้ำหนักสองร้อยยังสิบ่ขาดนะครับผมเป็นยังเลี้ยงอยู่บ้านคือมีตัวจอยๆนะครับได้กิน
ครับ ครับ เออ
หญ้าเป็นหล่อกันยังจอยคือเก่านะครับเดี๋ยวไปติดตามในคลิปต่อไปครับผมขอบคุณหลายครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ